Jeffy Family Channel.
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เจฟฟี่กับป๊าป๋า
สวัสดีครับเพื่อนๆ
จะพาเพื่อนๆมาหาสินค้า rare item ใน เซเว่น อีเลฟเว่นครับ
แล้วมา ซื้อของเล่นด้วย
แล้วก็มาซื้อของเล่นกันด้วย ว่าแล้วก็ไปเลยดีกว่า
ไปซื้อของเล่นก่อนไหม
ไป
ไปหลอดของเล่นกับของไปซื้อของเล่นแล้วก็ไปหลอดไหม แล้วก็ไปหลอดตู้กัญชาบองไหมอ่ะเอาไหม ไปกันเถอะ
นี่ครับถึงเซเว่นแล้ว
แม่แม่
มาดูซิว่าวันนี้เราจะเจอสินค้า rare item ที่เราต้องการกันไหม
และมีของเล่นด้วย ลูกบอล ของเล่นแค่เชือกครับ
ไหนครับ ไหนครับเจฟฟี่เราเจอสินค้า rare item ในเซเว่นไหม
เอาไข่จ้ะ เอาไข่จ้ะ
อันนี้ไม่ใช่สิ่งที่เราตามหานะครับ
ก็มันเป็นไดโนเสาร์นี่
อะไรลูก
ถ้าหนูเอาเนี่ยมันมีไดโนเสาร์รู้ใครเจอท็อปเนี่ย
อันนี้เราไปตามหาของ rare item กันก่อนไหม
ไม่จะเอา
เดี๋ยวค่อยมาดู
เอา
เอาวางก่อนครับเดี๋ยวไปตามหาสินค้า rare item ในเซเว่นกันก่อน วางก่อนวางก่อนครับ
งั้นหนูไม่เอานี้จ้ะ งั้นหนูเอานี้ไหมตู้ขายของอัตโนมัติ
ตู้ขายของอัตโนมัติเหรอ
ใช่
ไหนเป็นแบบไหนให้ป๊าดูสิ
นี่
ไหนหันหน้าให้ป๊าดูก่อน
นี่ นี่ นี่
มันคือแคชเชียร์โพนี่
อยากเอา
อ๋อตู้ขายของอัตโนมัติ
อยากเอาอ่ะ
เราไปตามหาสินค้า rare item ก่อนครับ
ไม่
ไปเร็วครับลูก
ไม่ไม่ไม่ แล้ว
ไหนเจฟฟี่ได้อะไรมา
นั่นนะ ได้ไข่
ได้ไข่
แต่หนูไม่ได้ลูกบอล
ครับ
เอานี่มะ
มานี่ครับเพื่อนๆเดี๋ยวป๊าป๊ากับเจฟฟี่
เนี่ยลูกบอลเนี่ย
จะพาเพื่อนๆไปชมสินค้า rare item ในเซเว่นนะครับ
ลองเข้าไปในนั้นสิ
นี่
มีนมบัว มีนมสตรอเบอรี่มีนมป๊อปปี้
มีหลายอย่างเลย
แล้วก็มีนี่
ซึ่งสินค้าตัวนี้นะครับน้อยเซเว่นนักที่จะมี
ขนมด้วยแล้วก็มีนี่เกลือ เอาไว้ ใส่โพล่า
นี่ถึงแล้ว
จะกินได้ไหม
นี่ครับถึงแล้วครับเพื่อนๆ ตู้กดน้ำสเลอปี้ครับ
เราเอาน้ำเลอปี้อ่ะ
นี่
อยากเอาอ่ะ ป้าอยากเอาอ่ะ
เชื่อว่าเพื่อนๆต้องเคยได้กดทานกันนะครับ
ราคานะ หิวอ่ะ ป้าหิวแล้วนะ
ได้สิครับลูก
ป้ากดเลย
เดี๋ยวดู
มันมีอะไรอยู่
เอา แก้วกลางแก้วกลางน้ำโค้ก
น้ำโค้ก
นี่ครับตู้กดน้ำ Slurpee ในเซเว่นครับ ทุกวันนี้ถือว่าเป็นสินค้า rare item แล้วนะครับ เพราะว่าในเซเว่นบางสาขาเท่านั้น ที่จะมีตู้กดน้ำ Slurpee ครับ เชื่อว่าทุกๆคนต้องเคยทานกัน และนี่ก็คือ สินค้าสุด rare ในเซเว่นที่เหลืออยู่ตอนนี้บางสาขาครับ นี่เดี๋ยวป๊าป๊าจะกดให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ
เกิดให้หนูไหมอ่ะ โยนใคร หยิบเอง มีตู้ตรงเครื่องด้วย
อืม
ไม่หลดเหรอ
อ่ะปล่อยเลย
ตาตาตา
โอ้นี่นะครับ Slurpee แต่ว่ายังไม่แข็งเท่าที่ควร แต่เครื่องก็ มันขึ้นไฟคำว่าพร้อมใช้งานแล้ว นี่ครับ
หลดเหรอ
ชื่อ
อาปาคุนี่
มันหกเลยลูก
อาปาคุนี่ ไปทีละ
อาจจะฟรีดูด Slurpee ก่อนครับ อร่อยไหม
ป้าตามน้ำกระตาวดีอ่ะ ตาตาวดี
ลองชิมก่อนครับ อร่อยไหมครับ อร่อย อร่อยทำไง
ขอบคุณค่ะ
ไปเราไปคิดตังค์เลยครับลูก
เอาไข่เอาเลย
หนูจะเอาอะไรด้วย
เอาแค่นี้
ขนมเลด้วยเหรอ ได้เลย
อยู่เลย
นี่เจฟฟี่เคยเห็นไหมครับ Slurpee
ไม่เคยครับ
ไม่เคยใช่ไหม
ไม่เคย
ใช่ป๊าก็ว่าแล้ว เพราะว่าเจฟฟี่เป็นเด็ก เจฟฟี่อาจจะไม่เคยเห็น Slurpee
แล้วหนูเป็นเด็ก เนี่ยเหรอที่เดิมเนี่ย
อันนี้เราทำภารกิจกันเสร็จแล้วนะครับลูกนี่
ใช่
สำเร็จไหม
คำเล็ก
สำเร็จ
ไม่ใจกัน
ไปจ่ายตังค์กัน
นั่นหนูเอามีโดนัทด้วย
มีโดนัทด้วยใช่ไหม
เป็น มีโดนัทด้วย
เจฟฟี่เอาของ วางบนเคาน์เตอร์คิดเงินเลยครับ นี่3อย่างจืด นี่เรามีฝาใส่แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ Slurpee สินค้า rare item ในเซเว่นในยุคนี้ครับ ไปเดี๋ยวให้พี่พนักงานคิดเงินก่อนครับ
ด้านนี้ได้นะคะ
นี่ครับได้แล้วครับเพื่อนๆสินค้า rare item ในเซเว่นครับ
แล้ว
สเลอปี้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Jeffy Family Channel ด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปกันเถอะไปซื้อของเล่นกัน